ใครจบมาแล้วยังเก็บข้อมูลไว้ใน Email มหาลัยอยู่ระวังข้อมูลหายนะครับทำไมถึงบอกว่าจะหายเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องเรียน trick การใช้งานฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการใช้งาน Microsoft 365 สำหรับ Email ที่เป็น Email มหาลัยเนาะอย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะเวลาเราเข้าไปในมหาลัยเนี่ยหรือว่าเราเข้าไปเรียนมหาลัยปีหนึ่งเนี่ยมหาลัยเนี่ยจะมีการ generate Email มาให้เราหนึ่ง Email นะครับซึ่งใน Email นั้นเนี่ยจะมีสิทธิ์การใช้งานในส่วนของ Microsoft 365 ด้วย Email มหาลัยเนี่ยสิทธิ์การใช้งานเนี่ยจะเปรียบเทียบใกล้เคียงกับ Microsoft 365 ที่เป็น plan องค์กรนะครับซึ่งถ้าจำไม่ผิด Email มหาลัยเนี่ยจะเป็นสิทธิ์การใช้งานที่เป็น เอ หนึ่ง มั้งนะครับสามารถใช้งาน Microsoft 365 เนี่ย service ต่างๆเนี่ยผ่านเว็บไซต์นะครับก็คือใช้งาน Word PowerPoint Oulook Email เนี่ยผ่านเว็บไซต์ได้เลย OneDrive เนี่ยให้มาเลยหนึ่งเทราไบต์ผ่านเว็บไซต์นะถ้าเป็นแผน เอ หนึ่ง เนาะถ้ามหาลัยไหนที่ใช้งาน plan ที่มากกว่านั้น A อะไรมั้งผมจำไม่ได้นะจะมีสิทธิ์ใช้งานโปรแกรมผ่านเครื่องด้วยนะก็คือสามารถติดตั้งชุดโปรแกรม Word Excel PowerPoint Oulook เนี่ยผ่านตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับแต่ถ้าแผนส่วนมากเนาะจะอยู่ที่การใช้งานผ่านเว็บไซต์เป็นหลักนะครับอ่าเขาจะมีแอดมินหลังบ้านในการสร้าง Email มหาลัยให้เรา ก็คือมีคน control อยู่นั่นแหละ ก็คือสิทธิ์จะมีแอดมินที่เป็น IT เนี่ยของมหาลัยเนี่ยในการ control หรือว่าสร้าง Email ให้เราอยู่นะครับซึ่งพอเขาสร้างให้เราเราปุ๊บเนี่ยเราจะอยู่ในนั้นเนี่ยประมาณตั้งแต่เรามีสิทธิ์ใช้งานมหาลัยนั้นเนี่ยตั้งแต่จนเราเรียนจบก็คือปีหนึ่งถึงปีสี่แล้วกันเราสามารถใช้งาน Email นั้นเลย จนกว่าจะเราจะเรียนจบ บางคนอาจจะมีการเก็บงานหรือว่าคือใช้งานเป็นนะอาจจะมีการเอางานเนี่ยไปเก็บไว้บน OneDrive หรือว่ามี Email ในส่วนของอะไรต่างๆเนี่ยไว้บนเมลของมหาลัยเป็นหลักนะก็คือไม่รู้ว่าเมลเนี่ยจะหายไปในอนาคตข้างหน้าเนาะสมมติเราใช้งานไปจนถึงเราเรียนจบ เราก็จะสามารถใช้งานต่อนะครับใช้งานต่อได้ไปนิดนึงนิดนึงประมาณหนึ่งปีหรือสองปี หรือที่เร็วกว่านั้นเนี่ยอาจจะตัดไปเลยสี่ปีก็คือจบเลยนะครับจะไม่มีการแจ้งเตือนบอกถ้ามหาลัยไหนมีการแจ้งเตือนบอกอันนั้นก็จะสามารถดึงข้อมูลออกมาได้เร็วใช่ไหมล่ะแต่บางมหาลัยเนาะอาจจะปล่อยให้ใช้งานไปประมาณหนึ่งปีสองปีนะเมลนั้นก็จะหายไปเราก็จะไม่สามารถ login เข้าไป Email นั้นได้เลยทำไมเมลนั้นถึงหายไปเนาะเอ่อสิทธิ์การใช้งานในส่วนของมหาลัยเนี่ยแอดมิน IT เนี่ยเขาจะมีการ control สิทธิ์อยู่ใน license ที่เขากำหนดนะครับผมอาจจะมีสมมติจำนวนนิสิตในปีนั้นๆเนี่ยปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยอาจจะอยู่ที่ สี่พัน คน แต่ว่าสิทธิ์เนี่ยอาจจะอยู่ที่ ห้าพัน คนนะในปีต่อไปเขาก็จะมีการเคลียร์สิทธิ์ว่าเอ้ยคนไหนที่จบไปแล้ว คนไหนที่ยังไม่จบเขาก็จะสามารถเข้าไป control หรือว่าลบ Email นั้นเนี่ยออกไปเพื่อให้น้องปีหนึ่งที่จะมาแทนที่เนี่ย เข้าไปแทนที่ license นั้นนะครับเขาจะลบ Email เราไป เขาจะได้ license คืนกลับมาใช่ไหมล่ะ license ตรงนั้นเนี่ยเขาจะเอามาให้กับปีหนึ่งที่จะเข้ามาใหม่นั่นเอง การใช้งานเนี่ยจะวน loop เป็นอย่างเงี้ยตลอดเอา Email เราถึงหายไปนะครับโดยที่ไม่มีการบอกกล่าวนั่นเอง ใครใช้งานอยู่ก็แนะนำนะผมถ้าจบแล้วก็ให้รีบนำข้อมูลออกมาเก็บไว้บนเครื่องเพื่อเอาไปใช้งานต่อไปในอนาคตนะครับผมหลักๆคอนเซปต์ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าแนะนำเนาะก็อืมจะบอกว่าไงดีนะใครที่ใช้งานคล่องแล้วกันเนาะก็ใช้งานผ่านเว็บไซต์นั่นแหละไปจนกว่าจะครบ สี่ ปีเอาครบ สี่ ปีแล้วปุ๊บถ้ามีข้อมูลไหนที่มันสำคัญก็พยายามดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ที่เครื่อง แล้วก็ไปสมัครพวก Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ที่เป็น Home Use Plan เนาะที่เป็น Plan Personal หรือว่า Plan Family Plan Personal เนี่ยก็สมัครเองได้ ถ้า Plan Family เนี่ยก็จะถูกหน่อยนะผมถ้าไปหารกับเพื่อน หรือว่าไปหารกับคนที่น่าเชื่อถือเนาะถ้าใครหาคนหารไม่ได้เนี่ยก็ผมมีหารตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Family อยู่นะครับก็สามารถเข้าไปดูเลยที่กลุ่มหน้าใต้คลิป หรือว่าเข้าไปสอบถามที่ Line TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมหลักการก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่ใช้งานตัว Email ที่เป็นมหาลัยเนาะก็ผิดถูกยังไงขออภัยนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้าใครมหาลัยไหนมีอะไรอัปเดตเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เลยเนาะที่คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการสำรองข้อมูลอะไรเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมว่าผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกเจอกันครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ทางใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ